สวัสดีครับคลิปนี้มาเลยซูมเรออน แซด อี เจ็ดห้า อี หนึ่งศูนย์ครับ รถจีน มาเลยปีเบ้าปีเบ้า ลมมายัง เหนื่อยลมไม้นี่นะว่าได้อ่า จากรถ <laughs> ไม่หลกเส้ง <laughs> บ้านเราก็ยังไม่หลกเส้งไม่ต่างไกล ดินแก้งเดี๋ยวนี้ แต่ถ้านาก้นนี่ โอ้ น้ำครึ่งเลยเดี๋ยวนี้ แต่นี่แรงเกินไม่ได้ ดินหน้าก้นก็ไม่ได้ในนี้ ต้องแบบบอกคนตกแบบมัดๆนะเอาทำไมในนี้ มันลมใหม่ไอ้ไม้มัน ไม่ค่อยเจริญเติบโตครับแค่นี้ มันมีผลมาจากไอ้น้ำ เออเราเราอย่าไปแลกเรื่องน้ำมัน มันตกระจมีมันมากเกิน ไม้มันเลยไม่ไม่เป็นแต่ดินกันกับดินไม่ค่อยช่วยกันแต่นี่มันเป็นดิน ทรายแห้งๆเป่งๆมันดูไม่รู้ ดินมันไม่ค่อยอ่างมันเป็นตองครับตอนนี้ ถ้าในตองไหนได้ถ้าปลูกยางไม่ค่อยไม่ค่อยอ้ำครับต้องปลูกปั๊ม มันเป็นบางที ไม้นี่มายางนี่ถ้าปลูกอ้ำต้องเป็นโยมกวน เจ้าดินเป็นหลกรังตะกี้ตัวเป็นดินแดงเลยแบบนั้นนี่ ยามมายางตอนใจใหญ่ ตัวดิน ไม่แดงก็ออกแบบว่าออกเรื่องเรื่องเลยแบบนั้น แต่ถ้าเป็นตีน้ำตีได้นี่ปลูกปลูกไม่ได้กับยางนี่มันไม่ไก่ขึ้น ต้นไม่ไก่ด้วย ในหน้านี้ ไม่ต้องตามโม่เลย ถ้าเป็นดินหน้าแต่มาปลูกมายางนี่ เนี่ยตอนแต่ตอนตายเนี่ยเตะได้เลย โงกก็ไม่ก่อยอก
ไม่กุ้งไม่กุ้ง
อืม นี่จะก็รถกับวิ่งกับ อ่า ลูกน้องอีลับบ้านเลยลูกน้องปกติอ่ะกี่กลาดปี้เรียกว่าลูกน้อง <laughs> ลูกน้องกี่กลาดปี้ <laughs> อีลับบ้านเลยไอ้เจ้าเกมาครับเลย อืม อาจารย์มึงตุกหน้าบ้าวนู้นรับกันนะเดี๋ยวปกคอถึงนู่นก่อน
งานไม่ปื้อเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อยบอกให้ไปกับมึง
มาไม่จบ
อ๋อนี่เดี๋ยวมันบ้าเราโอ้ยโอ้ย
นั่นเลยพวกเดือนปีเดียวเรามากุดจ้างเนี่ยมึงไปได้ตรงนี้มีจ้างมึงไปได้ เรามากุดจ้างงั้นเลยเก็บพวกคอถึงงั้นเลย อันในบักจ้างตามเยกเงิน ไม่รู้ว่า ติดกับต้นนี้ไหมว่าเป็นอีกต้นนึงก็ไม่รู้นวดต้นต่างอกเนาะ มาว่าเจ้าโอ้ยต้องเต้งต้องเต้งยังวะ ลินเยอะมาลินเปลบเลยนี่
เห็นเลย
แล้วไม่เห็นเรือ พอมาย้ายรถวันนั้นตรงนี้
ไปไปจริงว่าเดี๋ยว ไปไปครับจริง
เมื่อกูได้คลิปไปกันแล้ววันที่ว่ามาย้ายไปกูไหนนี่มึงไปเลยแต่ว่าจมตรงนั้นเลยบักตั้งกันน้ำไปเลย ตัวลังปิด แต่เป็ดจม
ผมพูดพี่
เออกูกับเอ็กเดียมจี
ไม่นานตีได้เลยมั้ง
ปีแล้วนี่
อ๋อเลี้ยเลี้ยเลี้ย
ปีแล้วนี่ แต่นู้นลงคลิปไม่ได้เลย ลินร้องเอามาแบบนี้เลย พอเขายกลงไว้ลงไว้เหลือเต็มปากเลยออกมา
เดี๋ยวผมเรียกรามตอนนี้เดี๋ยวถ้าเก็บไปถึงอื่น
อืม
เปลี่ยนในรามตอนนี้ก่อน
ผมว่าลมเลี้ยงไปนู่นแล้วแล้วก็แกก็ตีลบนะวะเดี๋ยว ลมนี้ไปนี่แล้วก็ตีลบนู่นนะวะ
ไปไปนู่น
มัน
เฮ้ย ตู้เก็บเกตายรอเก็บ
โยแล้วก็มาบอกลมไม่มา
ไม่เก่าไม่เก่าไม่เก่า
บัวมาเลยโน่ไม่ยอมมากัน
เก็บใต้อยู่เลยเรา
นวดยัง วิววิววิว อันนี้วันก่อนรองมาแบบนี้เลยวิว กูป่องก้นเลยตึงตึงก้นตอกหลาตึงก็เบิดกันในนี้วะ
อยู่ใจหน่อยนี่อยู่ใจหน่อยนี่นี่ใช่
ก้นตอก
ก็แต่นกไม่ได้ยินเจ็บปะนั้น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่ได้
ไอ้ร้อยลูกนี้ทุกคนกัน
อาจารย์นี่กลัวจริงกับพี่นะ แล้วก็ขึ้นไปกี้เพื่ออาจารย์
หืม
ยกขึ้นเจ็บเดียวอะไรเจ็บเดียวแต่เพื่อ
ให้ป้าไปคน
ฮะ
ให้พ่อไป
บอกไปตรง นัก เคยเห็นหรือพี่ ตัวมันเบื่อ
บอกมาตู้
บอกไม่ตกแต่เดี๋ยวไม่เคยเห็นนะ จินตนาการนะ ว่ามึงได้นั่งปี้มากะ
ไม่ตัวเลย ไม่ปล่อยไปกินแกลมตรงนี้นะ
นั่นในเลยตรงตอนนี้เดี๋ยวแกไปตามมัน
โอ้ยอันนี้ก็ใต้อะไรจะไม่ใช่
ไว้มึงล้ม
ลมปลื้อแล้วบานเรียกกี่กาปี
ไปไปเรื่อยใต้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ลาน
นี่อยู่นี่นี่
ฮะ อะไร
อยู่ละก้าวไม่ก้าวนี่ไปไปเรื่อยใต้เดี๋ยวนะ
ผลกับแบกกัวกี่การปีอ่ะนัวตะเกมาครับแล้วปฏิยาเดี๋ยวแล้วซึ่งตอนนี้ตียาเนี่ยวันหนึ่งโยมมันตีเต้เด็กเลย ไหวกับมันเราตีเจ็ดตอนนี้ นี่ตียาคนกับอีเราบานแล้วปีออกประมาณตีหกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ต่อเลยอาจารย์
เบี่ยงอยู่
เลือดเจอเลยว่าอาจารย์กี่การปีผม อ่ะ
นะ
ใกล้บอกว่าพี่ยัง มึงเลยหม้อปลาหมากไว้ <laughs> ฮะ
ไม่เราเปียบคนกลัวคนมาคนไหน
อ่ะ
ปีมแต่แต่โลกเตรียมทำไรได้ ถ้าคนแขมโลก
มึงโรปรือแต่ในโลกนี่แต่มันเก้าคนหนูเอ็นไหมหม้อปลาปลาอยู่นู่น
<laughs>
เนี่ยหม้อปลาปลาปี้หนูเอ็นไหมแต่มันเก้าคน
ไปท้ายเลยพี่
เออก็มันเริ่มแก้นมาวะ เล่นเหล็กนู้นไม่ได้เลยไม่ลงไม่ได้
<coughs> ดำกูต้องเก็บเม็ดอย่างนี้จับเราไปกู้กู
นี่วันมันฝักลูกนะ
ไม่ปักลงลาวกูไม่ทำไม่เต็มขั้นตอน บ้าจริงอ่ะ
เอ็นกูกินบานาบาติโอกินเต็นนกมาเลยนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเพียงร่องต้นเนี่ยเดี๋ยว
ผมรู้จักเลยแกก็ไป ยังไงรถไต่กันเดียวนู่นเดียวยังไงอกนู่นนั่นนี่เลย
โอ้นานนัดเลย
โอ้ไปตัดหญ้ากลางคืนโอ้ กลางวันกลางคืนแกทำ
ตัดกลางคืนกันแล้ว
อืม
โอ้ยใต้กลางคืน
ไปตัดอยู่ข้างบ้านเรากลางคืน
อืม ไปกับอิงเนาะ
แกก็แกก็วิ่ง กยัน
เรื่องนี้ลมเม็ดเลยเม็ดนี่
นี่มาไม่กลัวเลยคือรับสีจ้ำ
มึงแก้ไปหน่อยนี่
ผมรับเลยกี่ที่มันไหนบ้าง
มึงกลัวไรมีแมคโครตังกันตัวมาตายพี่ได้ก็
เย็นตื่นในตาไปกินแกตื่นในตาเดียวเย็นเย็น
<laughs>
กลัวไรเร่งด้วยอย่าไปรถเจ๊กเลยนี่
ว่าปีมจะมาตำรวจยุดอัตโนมัติได้นั่น
โอ้ร้อยลาไปกูกันเลย
อืม ไม่ใช่เม็ดมันเลยรถ ฮะไม่ใช่รถเม็ดมันเลย อืม
เดี๋ยวจะมาดูว่า
นี่
เวลาได้ลาที่คนกู
กูเห็นมามากเลยจันกูอยู่หลังเดินเลยก็ที่เขาเหยียบ เหยียบประมาณหัวเบนที่เขาเหยียบกันใต้เลย ไม่กูกลับกลับไม่เห็นเลยเห็นยกขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราอีตาได้เลยนะคือเม่นยกขึ้นมา
รับก้ม
มัน ไม่ได้ใต้ปนไม่เพื่อใต้ปีเบากับนิ่มดี ก่อนกลับมาแม่โกกันนี่กี่กาดปี้กับปีดง อีละบานแล้วน้อยอีละแล้ว อีละแล้ว
มันไปได้แล้ว
กี่กาดปี้ปกติอ่ะต้องรับบานคือกี่กาดปี้คือไปดูอยู่ บ้านอ่ะบ้านนู้นไปกันนั่น ไม่บ้านอ่ะบ้านนู้นไปกันแต่เดี๋ยว นะ ป้าแกไปกัน
ไม่ลื้อไม่ลื้อ
แต่เดี๋ยวแกคุณก็เล่แต่เดี๋ยวแกแก แกดักมึงไว้นี่
รถกล่องตัดไหม
กลัวรถรถดับเนี่ยแต่เดี๋ยวมึงตึงกันตีแกพวกก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อยาก ไม่อยากมันออกไม่อยาก
ฮะ
แต่ของเล่น
เอ๊ะ อยากเวน
นะบ่าวนิ้วแกจบเลยนี่บ่บิดปะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก แกริ้งกันเลยแกริ้งรถ
ยำเลยดิเด้อ
<laughs> แกริ้ง
เหนียวเล็กนะพี่
แกริ้งรถเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยแกจบรถเก่ง บายใจเลยมึงกลับไปแกเลยอย่างนั้น
เด็กออกนะพี่กิ้งนะ กิ้งอยู่กุ้งแม่งมันเดียวมันเดียวเลย
เป็นเรื่องเพื่อเรื่องจริงอาจารย์โตตั้งมาเลยจ้ะ
อันอันอันอากาศรับรองใช่ไหม
มัน
ไม่รับพออะไรแต่ เดี๋ยวปีปีมาวันนั้นมาที่เนี้ย
นะ
ไอ้ไปก่อนได้น้อง
วัวมันก็มันกู
จันไปก่อนเลย
อืมอืม
ป่าแกไปกันเลยวะแกรักมึงเนี่ยแต่เดียว
ไม่
เพราะว่า วันเด็กแกตายผมจำไม่ได้นะว่าวันนั้นวันไหนนะมันเป็นจนนาคน ตกปีเขาจะมาตั้งก้าตั้งน้ำ
เลย
ตกตามดอก
ได้ลองตัดเลยไหมดีรถ ลองตัดไหมดิ เดี๋ยว ให้กูเบิ้ลเลยเดี๋ยว
มาตาเลยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดตาเลยกดตาเลย
ไปตอนแรกเบิ้ลตัดกับเบิ้ลตัด
กดตาเลย กดตาเลย เบิ้ลเบิ้ลเลยนะ
เอาเบิ้ลตัดกับเบิ้ลตัด
เอาไม่เบิ้ลฟังเลยเดี๋ยว
ตาย โอ้ย
กองขึ้นกองขึ้น
เอาไหมเอาไหม
นี่นี่โลอะไรกันเนี่ย
โลนาจก
อย่างเงี้ย
พี่ระเบิดเร็ว
ยังไงอยากเอกเลย
โอ้ยอย่างไรเลยลงมาเร็ว แล้วมัน
อยากอยากได้เลยลงมาเร็ว
มันตึงบ้านม้อยเลย
กลัวดูรอยดูดูเลย
ถึงบ้านไหมวะ
อ่ะ
มึงเล่นให้มึงไม่เล่นเลยจัน
ได้รวงเลยใช่ไหม
ได้เรื่องแล้วยังอยากเอกเลย
ไปว่าพวกใหญ่ๆไป
อยู่ป่ายินกันแล้ว
ไปไหน
ไปเลยไป ไป
ไปนะ ตุ๊กแกไปกัน
มามาเที่ยวเบี้ยบัวลังไหมว่า
ไม่ไหวเอ็ดว่าปีปีอยู่แกไปไหน
ได้เรื่องเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ กูไม่หนังตายมึงเพื่อนไอ้จันเนอะ
นั่นแบบเราจะต้องไปเช็คงานเรา
โอเค